สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพระพุทธรูปองค์สำคัญของเชียงใหม่นะคะ พระเจ้าดับภัย หรือที่หลายคนเรียกหลวงพ่อดับภัยที่วัดดับภัยค่ะ
ครับผม เป็นพระพุทธรูปที่มีเรื่องราวน่าสนใจเยอะมากครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยทั้งประวัติ ตำนาน เรื่องเล่าแล้วก็ข้อสังเกตทางพุทธศิลป์ด้วย
ครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงที่มาความเชื่อ แล้วก็ลักษณะพิเศษ รวมถึงปริศนาบางอย่างเกี่ยวกับองค์พระนี้กันครับ
เริ่มกันที่ชื่อวัดก่อนเลยไหมคะ แต่เดิมเหมือนจะชื่อวัดตุงกระด้าง
ใช่ครับ ชื่อเดิมคือวัดตุงกระด้าง เป็นชื่อเก่าแก่เลย แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นวัดดับภัยทีหลัง
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนล่ะคะ มีที่มายังไงเอ่ย
อ๋อครับ มันมีตำนานเรื่องของเรื่องก็คือ มีเจ้านายท่านหนึ่งชื่อพญาอภัย
พญาอภัย
ครับ หรือบางตำนานก็บอกว่าพญาดับภัยนะครับ ท่านเคยป่วยหนักมาก แบบว่ารักษาไม่หาย
ค่ะ
แล้วทีนี้ท่านก็ได้ไปอธิษฐานขอพรจากพระพุทธรูปองค์หนึ่งแถวนั้น แล้วก็ปรากฏว่าหายป่วยอย่างปาฏิหาริย์เลยครับ
โอ้โห หายจริงๆเหรอคะ
ครับ ตำนานว่าอย่างนั้น ท่านก็เลยเกิดศรัทธามากๆ อัญเชิญพระองค์นั้นมาประดิษฐานแล้วก็บูรณะวัด
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ ดับภัยสินะคะ คือมาจากพุทธคุณที่ช่วยให้พญาอภัย หายจากโรคภัย
ถูกต้องครับ ก็คือเอาชื่อท่านอภัยกับพุทธคุณดับภัยมารวมกัน กลายเป็นความเชื่อสืบมาว่า ใครมากราบไหว้ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย
อืมหืมศักดิ์สิทธิ์จริง
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องบ่อน้ำหน้าวิหารอีกนะครับ
ๆ บ่อน้ำ
ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่ากันว่า เจ้านครเชียงใหม่สมัยก่อนเนี่ย ท่านใช้น้ำจากบ่อนี้ไปประกอบพิธีกรรมสำคัญสำคัญด้วย
ไม่ใช่แค่เรื่องปัดเป่าภัยอย่างเดียว แต่เหมือนเคยได้ยินว่าขอเรื่องโชคลาภหรือเดินทางปลอดภัยก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ความเชื่อมันก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วย คนก็ยังไปขอพรกันเรื่อย ๆ เลยครับ สะท้อนว่าศรัทธากันมานานจริง
ค่ะ ทีนี้มาดูที่องค์พระกันบ้าง ลักษณะทางศิลปะ ท่านเป็นพระพุทธรูปรูปล้านนาหรือที่เราเรียกว่าพระสิงห์ใช่ไหมคะ
ว่าหน้าตัก 12 นิ้ว สูงประมาณ 32 นิ้วครับ
แต่ดูเหมือนจะมีจุดที่แตกต่างจากพระสิงห์ทั่วไปอยู่หลายจุดเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือถ้าสังเกตดีๆนะครับ 1 คือพระซอหรือคอเนี่ยจะค่อนข้างยาว
คอยาว
ครับ 2 คือพระพักตร์จะกลมมาก กลมอิ่มเป็นพิเศษเลย แล้วก็ 3 ชายสังฆาฏิที่พาดตรงไหล่ซ้ายนะครับ จะค่อนข้างสั้น
อ๋อ คอยาวพักกลมสังฆาฏิสั้น
ครับผม แต่จุดที่พีคที่สุดที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือเรื่องนิ้วพระหัตถ์ครับ
นิ้วพระหัตถ์ขวาที่ชี้ลงดินในปางมารวิชัยใช่ไหมคะ เห็นว่ายาวผิดปกติ
ถูกต้องครับ นิ้วกลางข้างขวาเนี่ยยาวมากจริง ๆ ยาวแบบเห็นได้ชัดเลย จนมีคนตั้งข้อสังเกตหรือสันนิษฐานว่าอาจจะมีการต่อให้ยาวขึ้น
ต่อให้ยาวขึ้น ที่เรียกว่าต่อนิ้วพระเจ้าหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคำนั้นเลย ต่อนิ้วพระเจ้า ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อมาว่า เอ๊ะ เป็นมาแต่เดิมหรือว่าทำทีหลัง และทำไมต้องต่อ
นั่นน่ะสิคะ แล้วมันจะไปเกี่ยวกับตำนานพระพุทธสิหิงค์ที่เคยได้ยินว่ามีเรื่องต่อนิ้วเหมือนกันไหมคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าลักษณะที่ว่ามาทั้งคอยาว พักกลม แล้วก็โดยเฉพาะนิ้วที่ยาวผิดปกติเนี่ย มันดันไปคล้ายกับพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งมาก
องค์ไหนคะ
พระสิงห์ปายครับ ที่วัดศรีดอนชัยอำเภอปายแม่ฮ่องสอน ลักษณะคล้ายกันมาก จนมีแนวคิดว่าอาจจะถูกนำไปจากเชียงใหม่ หรือว่าเป็นฝีมือช่างสกุลเดียวกันเลย
โห มีความเชื่อมโยงกันด้วย
ครับ มีความเป็นไปได้ครับ
แล้วเรื่องอายุล่ะคะ ดูข้อมูลหลากหลายมากเลย บางที่บอกพ.ศ. 2238 บางก็ว่าเก่ากว่านั้น ราวพ.ศ. 2000 ถึง 2030
ใช่ครับ เรื่องอายุนี่ข้อมูลมันต่างกันไปตามแหล่งที่มาจริง ๆ บางทีก็อิงตำนานพญาดับภัย ซึ่งถ้าเชื่อตามนั้นก็อาจจะเก่าไปถึงนู่นเลยพ.ศ. 1600 ถึง 1800
ค่ะ
แต่ถ้าดูตามลักษณะศิลปะแบบพระสิงห์ก็อาจจะอยู่ในช่วงพ.ศ. 2000 ถึง 2030 ซึ่งก็มีจารึกที่ฐานพระสิงห์อีกองค์ที่เมืองปายนะครับ เป็นศิลปะกลุ่มเดียวกัน ระบุปี พ.ศ. 2028 ก็พอจะสนับสนุนช่วงเวลานี้ได้
แสดงว่าอายุที่แน่ชัดอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักเท่ากับความศรัทธาที่คนมีต่อท่านมาตลอดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ไม่ว่าท่านจะสร้างเมื่อไหร่ สิ่งที่ชัดเจนคือ ท่านเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนมานานหลายร้อยปีจริง ๆ การที่ยังมีพิธีสรงน้ำสืบชะตาจากทุกปีเนี่ย ก็เป็นเครื่องยืนยันที่ดีเลยครับ
ค่ะ คนก็ยังไปกราบไหว้ขอพรเรื่องสุขภาพ การงาน โชคลาภเหมือนเดิม
ครับผม ความเชื่อในพุทธานุภาพยังคงเข้มแข็งเหมือนในตำนานพญาอภัยเลยครับ
สรุปได้ว่าพระเจ้าดับภัยนี้เป็นทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ มีตำนานน่าสนใจ แล้วก็มีลักษณะทางศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังทิ้งปริศนาสำคัญไว้ให้เราคิดต่อก็คือ เรื่องนิ้วพระหัตถ์ที่ยาวเป็นพิเศษเนี่ย ตกลงว่าเป็นศิลปะดั้งเดิม หรือการต่อเติมภายหลังแล้วทำไม
ค่ะ
แล้วความคล้ายกับพระสิงห์ปาอีก มันจะไขไปสู่เรื่องพระพุทธสิหิงค์ได้ไหม หรือเป็นแค่ลักษณะเฉพาะของพระกลุ่มนี้ อันนี้ก็คงต้องศึกษากันต่อไปครับ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามค้นคว้าต่อจริงๆ ค่ะ